เหมือนที่พี่เคยพูดว่าถ้ามันเป็นของเบิกจากรุ่นนู้นมันจะเป็นโลโก้ที่เป็นปีกนกแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับเป็นโลโก้แบบนี้
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นใหม่ก็จะเป็นตัว Honda
ใช่
เฉยๆที่เป็นตัวฟอนต์ครับอันนี้พี่เก็บอะไรไว้ครับพี่
ใช่ใช่ครับ ใช่ ป้ายตอนที่มันเป็นป้ายโฆษณาที่ติดตามศูนย์บริการหรือตามร้านขายมอเตอร์ไซค์ในยุคนั้นน่ะคือรุ่นนี้ออกมามันก็ต้องทำโปสเตอร์พวกนี้ออกมาชุดหนึ่ง
ครับ ไฮแจ็คใช่ไหมพี่
ใช่
โชคดีนะผมเพิ่งเปิดฟังในรถผมเลยรู้ว่าชื่อวงอะไร
เป็นสติกเกอร์สมัยก่อนจะติดรถรอบของทีม Honda ทั้งหมดสมัยสุภไทยแช่มทรัพย์ดิเรกอาชาวงศ์สุรพงษ์บุญเลิศอะไรพวกนี้ครับธรรมนูญยุค 90 มันจะเป็นสติกเกอร์ส่งเสริมการขายแจกตามมอเตอร์โชว์แล้วก็ติดอยู่บนตัวรถแข่งด้วย
ครับ
แล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์ตรวจสภาพ FM SCT สหพันธ์อันนี้เอเชียรถเลสซิ่ง
สภาพ โทษนะพี่ได้มายังไงพี่
ก็สะสมจาก คนที่เขามีเขาเก็บอ่ะแล้วเราก็ไปขอซื้อเข้ามาบ้างอะไรมาบ้าง
ครับ
มันก็ไม่มีแล้วคนที่มีก็คงจะมีอยู่ไม่กี่คนพอดีไปเจอก็เลยขอซื้อเข้ามา
ครับ แต่มันมียันสติ๊กเกอร์ตรวจสภาพเหมือนนะพี่นะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
จากที่เราเคยมาถ่ายพี่ไก่หนองรีเนาะประมาณ2ปีครึ่งที่แล้ว
ครับ
ตอนนั้นก็จะเป็น Honda Nova Dash ที่มีคันเดียวที่แต่งเต็ม
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้คือกลายเป็น3คันแล้วที่สภาพย้อนเวลาไปยุคนั้นครับพี่แล้วก็ที่ผมได้ข่าวมาอีกว่ามาหาพี่ไก่ทั้งทีทำไมไม่ถามเรื่องของแต่งที่พี่เขาเก็บไว้มีพี่ท่านหนึ่งเขาพูดว่าลองให้เขาพาเดินดูให้หน่อยว่าพี่ไก่มีของอะไรเก็บไว้บ้างครับแต่ก่อนอื่นรบกวนพี่ไก่ช่วยแนะนำตัวครับพี่
ใช่ครับใช่ครับ ยิ่งศักดิ์ชัยวัฒน์ครับไก่
ครับผม
ครับ
Facebook ชื่อนี้เลย
ใช้ชื่อนี้เลยครับ
พี่ไก่ครับมันจะมี story จากรถ Nova Dash ที่พี่เคยใช้สมัยเรียน
ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นที่ผมมาก็คือทำทุกอย่างให้กลับไปเป็นของเบิกในชุดนั้น
ใช่ครับ
ตอนนั้นมี1แต่ตอนนี้มี3 แล้ว
มี 3
ครับ
คันที่1ก็เริ่มจาก เป็นรถในไซต์คนงานก่อสร้าง
ครับ
จอดทิ้งไว้ก็เอามาทำ
ครับ
คือในครั้งแรกก็ไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะต้องออกมา perfect ได้ขนาดนี้ก็คือทำขึ้นมาให้แค่มันเหมือนกับสมัยนั้นที่มีสมัยนั้นที่ขี่ทีนี้จังหวะในยุคที่เราเข้าไปเมื่อก่อนเป็นคนปิดกั้นไม่เล่น
ครับ
Facebook
ครับ
ก็คิดว่าจะหาอะไร หาไปอย่างนี้แหละ พอดี มันต้องเข้ามันสถานการณ์บังคับให้เราเข้าไปหาอะไรจังหวะเราเข้าไปจังหวะพอดีที่มันมีอะไรมา
ครับ
มันหลุดออกมาจากร้านหลุดออกมาจากพ่อค้าอะไรเงี้ย
ครับ
เยอะเราก็เลยมีโอกาสเก็บ อะไหล่แท้อะไหล่เดิม มันก็เลยทำให้เรามาไกลกว่าครั้งแรกที่เราคิดว่าจะใส่อะไหล่ทดแทนอะไรพวกเนี้ย
พอเริ่มกลับเข้ามาคิดว่าจะฟื้นฟูมัน
ครับ
ก็เลยบังคับให้พี่ต้องกลับเข้าสู่วงการ
ใช่ใช่ครับ
แล้วด้วยความที่เป็นคนค่อนข้างไวแล้วกันผมใช้คำนี้ในการถ้าของโผล่มาก็คือ
อ่าฮะอ่าฮะครับครับ ครับ ใช่
จะไม่พ้นสายตาพี่
เรา ญาติเขาสงสัยว่า
ครับ
พูดกันหยาบๆนะเขาถามมึงทำอะไรอ่ะมึงทำธุรกิจอะไรทำไมมึงไถ
ครับ
Facebook ทั้งวันเลยคือเราก็อธิบายเขาฟังว่า เราพลาดไม่ได้แม้แต่นาทีเดียวถ้าอะไหล่มันหายากถ้าอะไหล่มันขึ้นมาเรามีหน้าที่แค่ต้องรีบกดจองให้ทันกดซื้อให้ทันไม่งั้นมันก็จะมีคนที่คิดเหมือนเรารอเหมือนเราซื้อไป
จะเรียกว่าเคล็ดลับก็ได้นะพี่ถ้างั้นอ่ะ
ใช่ครับ
คุณต้องมีเวลาพอ
อยู่กับมัน
ครับถ้าผมเป็นเด็กติดเกมก็คือคุณก็ต้องมีไอ้เวลาว่างในการที่คุณจะต้องหาของอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่อันนี้ไม่ใช่เกมอันนี้คือเป็น part ของมอไซค์
ใช่
ครับ
คือสมัยก่อนพ่อค้าอาจไม่ได้เยอะขนาดนี้มันไม่ได้มีดีลไม่ได้มี
ครับ
connection ว่าเฮ้ยไปหาคนนี้นะคนนี้มีของชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้สมัยก่อนเราไม่รู้จักพ่อค้าพ่อค้าเขามีหน้าที่เขาได้มาเขาก็โพสต์
ครับ
ใครเห็นก่อนคนนั้นก็มีโอกาสก่อน
พวกของที่พี่รวบรวมเนี่ยมันก็เพิ่งจะเริ่มมาตอนที่พี่แจ้งเมื่อสักครู่ว่าพี่เริ่มเก็บของที่มันหายากจาก
ใช่ใช่
โดยเฉพาะ Honda Nova Dash
ใช่มัน
อืม
คือที่มันยากเนี่ยมันมีต่างชาติมาเล่นอย่างที่บอกมีเวียดนามมีอะไรมาเล่นด้วยมันก็เลยทำให้เป็นคู่แข่งคนไทยถ้าคนไทยเล่นกันเอง
ครับ
Nova Dash จะไม่ใช่รถที่มีอะไหล่สูงราคาสูงขนาดนี้ก็จะทั่วๆไป
ความยากเลยมันก็คือน่าจะเป็นคันแรกนั่นแหละที่กว่าจะ
ใช่ใช่
รวบรวมของให้ได้
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ มันก็จะมีของที่สีใช่บ้างสีเพี้ยนบ้าง
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
ของซื้อมาแล้วทิ้งบ้างครับมันเป็นยังไงพี่ช่วยเล่าให้ผมทีว่ากว่าจะได้ของคันแรกครบ
ครั้งแรกเนี่ยอย่างเราซื้อในออนไลน์อ่ะ
ครับ
กล่องไฟเทียมมั่งก็มีคาบูเทียมมั่งก็มีแล้วแต่เราจะโดนมาบางครั้งความแม่นของกล่อง part บางทีมันมาจากร้านอะไหล่ ร้านอะไหล่ก็สมมุติเด็กร้านอะไหล่หยิบเอาของแท้เอาไปเอาของเทียมใส่ไว้ในกล่องเราได้มาอย่างนี้ก็มีมันแล้วแต่ว่าจังหวะเราจะโดนอะไรมามันก็ต้องใช้ประสบการณ์
ครับ อ๋อ
ทั้งหมดว่าแท้เป็นแบบนี้เนื้องานเป็นแบบนี้ มันมีอีกรายละเอียดที่มันเยอะเหมือนสวิตช์ไฟที่บอกอะว่า
ครับ
มันมีเทียมมีแท้ซึ่งถามว่าถ้าคนไม่ได้เล่นมองก็เอ้ยมันปกติเหมือนกันอะ
ครับ
แท้ปลั๊กเป็นแบบนี้สายไฟสีนี้แบบเนี้ย
ครับ
มันจะแยกย่อยออกไป
มันต้องซื้อสองครั้งหรือสามครั้งกว่าจะได้ของในแต่ละส่วนมา
ใช่ใช่
มันก็เลยทำให้พี่มีของบางทีถ้ามันมีของแท้เหมือนกัน
ใช่
ก็มันสามารถเอาไว้ spare
ใช่
เพื่อเปลี่ยนคันนี้หรือทำคันต่อไป
ใช่มันก็เลยมีคันที่หนึ่งที่สองที่สามขึ้นมา
ครับ
แล้วก็มีคิดเผื่ออีกเราก็คิดว่าในรถทีมแข่งมันยังมีรถ spare อีกสองคัน มันก็เลยทำให้เรามีอะไหล่ spare บางชิ้นที่เราคิดว่าเฮ้ยอย่างชุดสีสมมุติถ้าวันหนึ่งเราขี่เอาไปขี่เล่นๆนะแล้วมันเกิดอุบัติเหตุเราก็สามารถมีเปลี่ยนมันก็เลยมีพวกเนี้ย
ครับ
spare อยู่อีก
ความเคยชินในการที่เปิด feed หาของเนี่ยมันก็ยังทำให้พี่หาของอยู่ต่อ
ใช่ตอนหลังนั่นนะแดปตัวเนี้ยคือเก็บก็ว่าตัวเองพอแล้วล่ะคือมันมีมากระดับหนึ่งตอนหลังก็ไป
ครับ
SP1 SP1 เนี่ยมันจะเป็นผลิตครบขายโนวา1 ล้านคัน
ครับ
แล้วก็จะเป็น SP1 10,000 คัน
ครับ
มันก็จะมีความแตกต่างเช่นโช้คทอง swing arm ทองตัวถังสีม่วงล้อแม็กสีม่วง
ครับ
สติกเกอร์เป็นสติกเกอร์นูนอะไรพวกเนี้ยมันก็จะหายากเพราะจำนวนรถมันน้อยการที่ศูนย์บริการจะสต็อกสินค้าพวกเนี้ยมันก็จะน้อยตามไปด้วย
มันก็จะเป็นในคันที่แล้วที่ผมเคย
ใช่ใช่
มาถ่ายซึ่งคันนั้นก็พี่ก็เกือบจะ100%เหมือนกันครับ
ใช่ มันก็ยังมี ติดในใจเรานิดนึงที่ว่าเอ้ยโครงทำสีอะไรเงี้ยคือเราก็พยายามเก็บอะไหล่แต่เราไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นคันเมื่อไหร่นะเราก็พยายามเก็บไปเรื่อยๆว่าคันนี้เราจะไม่เป็นเหมือนคันนั้นละยังมีอะไหล่ทำสีที่สิ่งที่
ครับ
เข้ามากระทบหูเราได้ว่าเฮ้ย นี่ทำสีนี่ไม่ใช่เดิม100%คือคันนี้เราตั้งใจจะต้อง100%ไม่เบิกก็คือต้องเป็นของเดิม100%สภาพใหม่
อันนี้พี่ไก่ได้พูดแล้วนะครับว่าพี่ไก่จะบิว SP1 อีกครั้งนึง
คิดว่าถ้าหาอะไหล่ได้นะ
โอเคโอเค ครับแต่ผมว่าอะไรพี่น่าจะมีพอสมควรอยู่
ครับ มี เยอะมากครับ
แต่ว่าในสิ่งที่พี่พูดเมื่อกี้นี้ว่า
ใช่เรื่องตัวถัง
โอเค โอเคอ๋อ
ต้องทำสีคันอื่นต้องทำสี
ครับ ครับถึงจะเป็น SP1 จริงๆแต่ว่าเอามาทำสีในครั้งที่แล้วมันก็อาจจะยังติดใจอยู่
ใช่มันคือคนอื่นอาจจะดูไม่รู้แต่มันติดอยู่ในใจเราเราก็คิดว่ามันทำสีมันสิ่งที่ทำให้คนอื่นมาติเราได้ว่าเอ้ยชิ้นนี้ทำสีไม่ใหม่ 100%
โอเค โอเค นั้น ในอนาคตผมจะมีคลิปหนึ่งที่ผมพาดปกว่า SP1 แท้เบิกยันสีอะไรก็ว่าไปโอเค
อ่าใช่ครับใช่ครับ
โอเคพี่ part ที่พี่เก็บไว้ส่วนใหญ่
ครับ
ผมสรุปได้ไหมว่าเป็นของ Nova Dash กับ SP1 หรือว่ามีอย่างอื่นด้วย
ใช่ใช่ Nova Dash SP-1 แค่นั้นครับ
ครับโอเคไปอันนี้ก่อน3คันนี้ที่พี่บอกว่าเป็น step เดิมแต่ผมแอบดูว่ามันจะมีบางอย่างที่อาจจะเปลี่ยนเช่นเบาะตามยุคหรือว่าอะไรประมาณเนี้ย
อือฮึ อ่าใช่ใช่ฮะ part เป็น part เดิมกันหมดมีเปลี่ยนแปลงเป็นท่อไอเสียผ่าตกแต่งมีบอก
ครับ ครับ
มีจานดิสนา LS มีล้
ครับ
ออลูมิเนียม DID อย่างอื่นเป็นแนว street use ในยุคนั้นเด็กวัยรุ่นยุคนั้น
ครับ เป็นของเบิก
ของเบิก
ตรงรุ่น
รู้สึกอายุขนาดนั้นน่าจะถูก
ครับ
reject ออกมาจากศูนย์บริการแล้วก็อยู่ใน
อ๋อ
พ่อค้าบ้างร้านอะไหล่บ้างแล้วแต่ว่าเราจะไปจังหวะเจอกับใคร
ครับ ส่วนไอ้พวกจานเบรกหรือพวกเบาะพวกอะไรพวกนี้คือในสมัยที่พี่ขับซิ่งในยุคนั้นมันเป็นทรงนี้
ใช่
พี่ก็เลยอนุรักษ์ทรงซิ่งไม่ใช่เดิม 100%
ใช่ไม่ใช่เดิมโรงงานเป็นทรงซิ่งของวัยนั้น
ทรงซิ่งยุค 90
ใช่ครับ
โอเค
ประมาณนั้น
ครับผมซึ่งแบบนี้มี3คัน
แบบสะ
แล้วใน concept เดียวกันทั้งหมด
ใช่
ครับผม ความชอบของที่มันขับได้แล้วกันเพราะมันไม่ใช่แค่ตัวของมอเตอร์ไซค์
ครับ ใช่ครับ
ที่มาเริ่มต้นยังไงพี่
จริงๆผมชอบรถมาตั้งแต่ เด็กๆแล้วล่ะ
ครับ
ครอบครัวก็อ่านนิตยสารมอไซค์นิตยสารรถยนต์เนี่ยอ่านมาตั้งแต่เด็กปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก
ครับ
เด็กๆก็เริ่มเก็บรถคันเล็กๆก่อน
ครับ
มันก็เริ่มมาจนวัยหนึ่งมีโอกาส ขี่รถ
ครับ
ขึ้นมาก็มีโอกาสไปปลดปล่อยหลังถนนบ้างอะไรบ้าง
ครับ
มันก็ไล่กันขึ้นมาตามความชอบมีโอกาสแสดงออกยังไงบ้าง
ครับ พอมาถึงยุคที่เรียนเนี่ยก็จะเป็นรุ่นนี้แหละแล้วก็อาจจะมีเก็บอะไรเพิ่มเติมบ้าง
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็พอมาทำงานก็พี่เคยพูดให้ฟังว่าก็เคยเล่นรถบ้างครับพี่
ใช่ ใช่ครับ
แล้วพวกของ hobby ของสะสมอะไรพวกนี้แหละพี่
ตรงนี้เริ่มเก็บตั้งแต่มัธยมเหมือนกันก็มีบางชิ้นที่มาในมัธยมก็เริ่มไล่ขึ้นมาเรื่อยจนวัยเนี้ยหลายสิบปีเหมือนกันครั้งแรกที่มันลามมาอย่าโตขนาดนี้ครั้งแรกเราเล่นสเกลโทมิก้า1:64
ครับ ครับ
แล้วก็เล่นมาเรื่อยๆจนวันนึงเราก็มีความคิดว่าเอ๊ะมัน คือไม่ได้หาใน Google นะครั้งแรกก็เล่นมาเฉยๆแล้วเอ๊ะมันมีแค่รถเหรอมันควรจะมีองค์ประกอบอื่นไหม
ครับ
accessory อื่นไหมมีบ้านไหมมีอะไรไหม
ครับ
จนไปค้นหาอ๋อมันมีปั๊มน้ำมันมีศูนย์บริการ Honda Nissan อะไรพวกนี้มันก็เลยแตกออกมาเป็นอย่างนี้
ซึ่งของพวกนี้มันเป็นของที่มันมากับแบรนด์โทมิก้าเลย
ใช่ครับของญี่ปุ่น
ครับ ก็ต้องสั่งอีก
พวกนี้ ในสมัยก่อนช็อปตามห้างสรรพสินค้าในเมืองไทยมีขายด้วยแต่บางตัวก็มาจากมือสองญี่ปุ่นซึ่งไม่มีในการขายไม่มีในช็อปแล้วบางตัวมันก็เก่ามาก
ครับ มันก็จะคล้ายๆกับพวก part ของมอไซค์สิคือว่ามันต้องคุณก็ต้องหากลุ่มที่ถูกต้อง
อ่า ใช่ครับ
หรือคุณมี connection หรือมีใครที่มันเกี่ยวข้องจริงๆในการหา
ใช่ หลักการเหมือน part Nova Dash ที่ต้องไปแย่งกันซื้อเหมือนกันอันนี้บางทีก็ต้องแย่งกันกดซื้อแย่งกันประมูล
ครับ
บางวันก็ fail บางวันก็ได้
ครับ เพราะฉะนั้น feed Facebook ของพี่ก็จะมีอยู่2หมวดเป็นหลักคือหมวดมอไซค์กับหมวดของเล่น
ใช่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 จะเป็นอย่างนั้นเป็นหลัก
ครับผมโอเคนั้นเดี๋ยวเราให้พี่ไก่พาเดินดูกันว่าพี่เขาเก็บอะไรเอาไว้บ้างครับ
อันนี้เป็นโมเดล SR 400 SR 500 เนาะ
ครับ
พวกนี้ก็เป็น Lambretta พวกเป็น Vespa พวกนี้เป็นแนวรถญี่ปุ่นละเป็น JDM และเป็น EG เป็น
ครับ
Civic เป็น มี Evolution แต่พวกนี้จะเป็นเทรนออกมาใหม่ๆละช่วงหลังๆอันนี้จะเป็นพวกโทมิก้ามี
ครับ
EK9 มี Retro Car มี Supra
ไอ้พวกโมเดลรถยนต์เนี่ยมันมายังไงพี่ความชอบ
เราอะชอบรถยนต์ด้วยแต่ด้วยจะบอกว่าด้วยความเหมาะนะเรายังไม่พร้อมที่จะไปลงเล่นมันแล้วด้วยอายุความเหมาะสม
ครับ ครับพี่ ครับพี่
ขับรถออกมาอย่างซิ่งเลยลงมาอ้าวลุงเอารถลูกมาขับอะครับอย่างเงี้ยมันเราก็ว่ามันไม่เหมาะนะเราเก็บเป็นโมเดลแล้วก็
ครับ ครับ
การดูแลมันง่ายกว่า
ครับรุ่นนี้ชอบรุ่นนี้เจอ
อือฮึอือฮึ
ก็เอามันมาเก็บสะสมไว้
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เพราะซึ่งส่วนใหญ่คนที่เล่นพวกโทมิก้าก็จะ feel นี้เหมือนเจอ
ใช่
X7 ชอบก็ซื้อมาเก็บไว้เจอ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่า Civic ที่เป็นตัวแข่งของรายการนี้นี้ก็เอามาเก็บไว้ครับพี่
อือฮึอือฮึ ใช่ ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเมืองโทมิก้าก็จะมี ศูนย์บริการของโตโยต้าของ
ครับ
Yellow Hat ของ Jaff เป็นมินิมาร์ทเป็นปั๊มน้ำมันเป็นคอลเลกชันของเขาออกมา
ครับ ครับพี่
ให้เราให้คนที่มีความชอบได้สะสมมัน
ก่อนมันก็มีขายแหละ
ใช่ครับ
แต่ว่าพอมันผ่านยุคเวลาไปแล้วก็ต้อง
อ่า ใช่
จิ้มให้ทัน
ใช่ครับ
ครับ
มันเปลี่ยนไปด้วยฐานการผลิตด้วยอะไรด้วย
ครับไม่ได้กลัวนะพี่
ครับ
ขายไหมพี่หรือว่าเก็บ
อืเก็บก่อนครับเดี๋ยว
เก็บก่อนนะพี่นะ
คือคุยกับลูกไว้ว่า ของในห้องเนี้ยผมจะเก็บไว้แบบเนี้ย
ครับ
ถ้าวันหนึ่งถ้าเขาไม่เอา
ครับ
เขาก็
แล้วแต่อ่าโอเค
ขายแล้วแต่เขา ผมมีหน้าที่เก็บไว้อย่างนี้ผมชอบแบบนี้
ครับพี่
ก็แล้วแต่เขา
โอเคครับพี่อันนี้ ยังไงบ้างครับพี่
อันนี้เป็นของแรชุดยุค 90 ยุคหนึ่งมันของพวกนี้จะถูกแจกในงานมอเตอร์โชว์บ้าง
ครับ
แจกตามงานแข่งของ Underbone ของรถ ยุคนั้น 110 cc พวกเทน่าพวก Nova Dash พวก NSR พวก RS 125 Sonic อะไรพวกนี้ครับ
ครับ
มันจะเป็นของแจกแล้วก็ของสติกเกอร์ที่ติดอยู่บนรถแข่งของคนนั้นๆที่ขี่
ครับ
ในยุคนั้นด้วย ก็จะมีพวกสติกเกอร์ที่ตรวจสภาพของ
ครับ
รถ Underbone ยุคนั้น FMM FIM
ครับพี่
มี FM SCT
ครับ
พวกนี้ด้วย
คือผมอะเคยเป็นกรรมการงานแข่งรถไอ้ของพวกเนี้ยคนที่ไม่ได้อยู่ใน
อือฮึ ครับ มันจะต้องติดอยู่ ในทีม
สนามแข่งอะ
มันจะไม่มีโอกาส
มันจะไม่มีโอกาสได้เลยพี่
ครับ
สุหาไทย
ครับ
ครับ มีของใครบ้างนะพี่
มีสุหไทย มีดีเลกมีสุรพงษ์
ครับพี่ ครับ
มีธรรมนูญ
ครับ
มีสุเมธ
ครับ
ครับ
ไอ้ของพวกนี้คือมันแจกหรือว่ามัน
ในยุคนั้นน่าจะแจกแต่การที่ผมได้มาเนี่ยผมไปซื้อคนที่เขาสะสมมานะ
หายังไง
คือยุคนั้นคนที่มีก็ถูกเอาไปติดตามรถตามอะไรกันหมด
ครับ
ไม่มีใครมีเก็บแล้วล่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือเหลือคนที่เขามีเก็บไว้ก็เลยได้มา
ครับ ของพวกนี้ก็ตอนนี้ก็ไม่ต้องหาแล้วไหมพี่
ไม่ต้องหาแล้วครับ ไม่น่ามีใครมี
ครับแล้วกล่องนี้ครับพี่
ตอนนี้ตรงนี้เป็นสติกเกอร์
ครับ
ติดรถ SP-1 อันนี้ติดบังโซ่ คือมันจะมีรหัสที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
อย่างสมมุติว่า Nova Dash ตัวอื่น KBP อันนี้ของ Nova Dash ตัวอื่นนะ
ครับ
KBP 900
ครับ
แต่ถ้าเป็น SP-1 จะเป็น KBP 880 รหัสโค้ดจะไม่เหมือนในสติกเกอร์ตัวนูนของ
ครับ
SP-1
ครับ
อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ติดที่ตัวถังที่บอกว่า ทำสี
ครับ
แล้วสติกเกอร์ตัวนี้มันจะต้องถูกลอกออกไปจริงๆเราก็เก็บไว้เหมือนกัน
ครับ เหมือนที่พี่เคยพูดว่าถ้ามันเป็นของเบิกจากยุคนู้นมันจะเป็น โลโก้ที่เป็นปีกนกแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับเป็นโลโก้แบบนี้
ครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นใหม่ก็จะเป็นตัว Honda
ใช่
เฉยๆที่เป็นตัวฟอนต์ครับ
ใช่ใช่ครับ อันนี้น่าจะเป็นพวกสติกเกอร์ ในส่วนที่เก็บไว้
ครับพี่
ติดรถ Nova Dash ติด
ครับ
อันนี้พวกตัวถัง ติดตัวถัง อันนี้เป็นสติกเกอร์ในที่ตัวถัง
อ๋อครับ ครับ
รถส่วนใหญ่จะถูกแกะทิ้งหมดเพราะว่าต้องทำสีโครง
อ๋อ ไอตัวที่มันอยู่ตรง
อือฮึใช่ครับ monoshock อันนี้ก็จะเป็นพวก สติกเกอร์ป้ายคำเตือนต่างๆตั้งโซ่อะไรพวกนี้ครับ
ครับ ครับ
อันนี้จะเป็น ของ Thai Honda Manufacturing ปกติมันจะติดที่อาร์มแต่ยุคหลังๆเนี่ยรู้สึกจะเลิกผลิตแต่อันนี้มันจะน่าจะลึกมาก
ครับ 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 ครับ
โลโก้จะไม่เหมือนกับพวกนี้
ครับ
อันนี้จะเป็นพวกป้ายคำเตือนของรถ
ครับ
พวกนี้ครับ
ครับพี่ ไหนๆทำขึ้นมาแล้วมันก็ต้องมีสักหน่อยนะพี่นะครับพี่
ครับ
โอเคนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูของสะสมข้างในต่อนะพี่
อันนี้ก็เป็นพวกเกมบอยในยุคนั้นจะเป็นอ c เซสซอรี่ของมันมีพวกหม้อแปลงเกมมีพวก
ครับ
จอ
พวกเกมพวกนี้พี่ก็เก็บด้วย
เก็บด้วยครับมันเป็นของในยุคที่เราทันเราเล่น
ครับ ครับรวมถึงโทมิก้าในแนวอื่นที่ไม่ใช่เป็นรถซิ่ง
ใช่ ใช่ครับ ใช่
ครับ
แล้วก็จะเป็นฉากพวก ต่างๆที่เก็บสะสมไว้
ครับเดี๋ยวรอขึ้นอีกทีหนึ่ง
ครับ
รถบังคับด้วย
รถบังคับด้วยไม่ได้เล่นนะครับอันนี้เก็บอย่างเดียวจริงๆนะครับ
ครับผม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกคอลเลกชันของ แดงบางทรายในยุคนั้น
โอ้ยอันนี้หายาก
ใช่ครับในยุคนั้นติดที่รถแข่งด้านหน้ารถแข่ง
ครับ
แล้วก็จะเป็นพวก อะไหล่ที่มีสต็อกไว้
ครับ
อันนี้จะเป็นท่อยุค
อ๋อ
ท่อที่ผมบอกว่ามันต่างกันกับท่อที่ยังมีให้เบิกกับท่อยุคเก่าสีก็ต่างกัน จุดยึดใต้ท้องรถจุดยึดท่อถ้าเกิดเป็นท่อตัวใหม่
ครับ
ถ้ามาใส่กับ Nova Dash ตัวปีเก่าๆมันจะไม่ตรง
ครับ
มันมีความต่างของสีแล้วก็เนื้องาน
ซึ่งตอนนี้ก็ หายากแล้ว
ใช่ใช่ผมมีอยู่ใบเดียวก็ใบนี้ก็ตั้งใจเอาไว้ใส่ SP-1 นั่นแหละ
ครับ
ครับ
ไอของข้างบนนี่คือเป็นพวก fairing เป็น part หรือว่าเป็นอะไรบ้างครับพี่
ใช่ใช่เป็น fairing เป็น part มีดุม มีไมค์ มันเยอะมากครับอย่างสมมุติว่าชุดสีที่บอกอะ
โอเคพี่ไม่เป็นไรครับ
wrap ไว้เพื่อรอใส่อันนี้ก็เป็นเบาะ
ครับ ครับ
ใหม่
ครับ คือไอของที่จะขึ้นรถเนี่ยอยู่ในกล่องพวกนี้แหละ
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าผมไม่อยากให้แกะเพราะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมันเสียของ
อ่า ประมาณ 80% ที่มี
โอเคครับพี่ไก่สมมุติว่ามีคนอยากจะขอความรู้เรื่องการแต่งรถในส่วนของทั้ง
ครับ
Nova และ SP-1 สามารถติดตามพี่ได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ครับ ยิ่งศักดิ์ชัยวัฒน์เลยภาษาไทย
สมมติว่าผมหาไม่ได้แล้วผมลองมาสอบถามพี่
ทัก inbox มาก็ได้ครับเผื่อช่วยเหลือกันได้ไม่ได้ขายก็แนะนำได้ก็ยังดี ผมไม่อยากให้คนที่เข้ามาเล่นอ่ะไปเรียนรู้เองแล้วต้องไปเสียความรู้สึกสมมุติ มันมีเยอะนะสมัยนี้มีทั้งโกงทั้ง
ครับ
part เทียม ทั้งของที่มันไม่ตรงรุ่นอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งมัน คนที่เขาไม่รู้ก็คือเขาไม่รู้จริงๆบางครั้งเขาไม่ได้เล่นรถรุ่นนี้มาตั้งแต่ยุคมัน
ครับ
บางครั้งถ้าเราช่วยเหลือเขาได้มันก็จะดีกว่า
ครับพี่
ครับ